Patch Note วันที่ 17 เมษายน อ่านไปธรรมดาเหอะ เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง ขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Note ประจำวันที่ 17 เมษายน ปี 2024 นี่คือบทสรุปของการอัปเดตหลักบางส่วนของ patch วันนี้ เริ่มต้นที่กิจกรรมแรกนั่นก็คือกิจกรรม แต้มแพนด้าที่ซ่อนอยู่ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน แพนด้าแสนน่ารักตัวนั้นจะต้องปรากฏตัวแล้ว ดังนั้นอย่าพลาด สะสมคะแนนเพื่อรับไอเทมสำหรับเขาและเพื่อนๆ โอเค แจกอาวุธคลาสสิกเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน เล่นให้ครบ 30 นาที ทุกวันในช่วงระยะเวลากิจกรรมเพื่อรับอาวุธซอมบี้คลาสสิกใหม่และรางวัลสุดอลังการอื่นๆ โอเคฮีโร่ซอมบี้กิจกรรมกดสุ่มหรือ Random Loot Event เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน โหมด Zombie Hero กำลังจะเพิ่มมากขึ้น กฎจะเปลี่ยนทุกรอบในช่วงกิจกรรม โอเค กิจกรรมโบนัสแยกส่วนเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 29 เมษายน เวลา 11:59 ของหลังเที่ยงคืน นั่นก็คือ ร้านค้าโบนัสย่อยเฉยๆ ที่เราแทบจะไม่ได้ใช้เลย และเลื่อนขั้นอาวุธจุลติก หรือ Transcendence Weapon Promotion นั่นก็คือระเบิดเนาะจะ drop จากตัวถอดรหัส Transcendence แบบปกติและแบบพรีเมียมเท่านั้น ลืมอ่าน เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน โอเค patch note วันนี้เดี๋ยวจะขอเข้าเรื่องเลยแล้วกัน โอเค ไป อัปเดตข้อมูล อัปเดตกราฟิกก็จะมีอัปเดตชื่อโลโก้วงเล็บ BI หน้าจอโหลดวอลเปเปอร์พื้นหลังและไอคอน library แล้ว โอเค โหมดซอมบี้ C และโหมด Zombie Hero ได้รับการอัปเดตแล้ว โหมดซอมบี้ C HP สำหรับ Miner Zombie เพิ่มขึ้นจาก 15,000 เป็น 18,000 นี่ยัง buff อีกเหรอ ถามจริง โหมด Zombie Hero HP สูงสุดของ Miner Zombie เพิ่มขึ้นจาก 15,000 เป็น 18,000 อีกแล้วเหรอ เอ้ย buff กันจังเลย จำนวน host ซอมบี้ในตอนต้นของแต่ละรอบเพิ่มขึ้น โอเค ต่อมาเพิ่มการแยกส่วนโบนัสได้รับการปรับปรุงแล้ว เพิ่มระบบสุ่ม เพิ่มระบบรอสุ่มแล้ว โอเค การปรับปรุงอื่นๆ ก็จะมีการปรับปรุงหน้าจอรายการ หน้าจอเลือกล็อบบี้และสตูดิโอถูกลบออกแทนที่จะเชื่อมต่อกลับไปที่ล็อบบี้แทน โอเค อัปเดตเมนูการนำทางล็อบบี้ โหมดซอมบี้จะยังคงเหมือนเดิมเป็นเวลา 30 วันสำหรับผู้เล่นที่เริ่มหรือกลับเข้าสู่เกม โอเค โหมดแนะนำจะถูกเปลี่ยนเป็นโหมด Zombie Hero สำหรับผู้เล่นปัจจุบัน โอเค ลบ pop-up ผู้เล่นใหม่และผู้เล่นที่กลับมาจำนวน pop-up การเข้าสู่ระบบลดลงเพื่อให้สามารถเข้าสู่เกมได้เร็วขึ้น เข้าสู่ระบบครั้งแรกเท่านั้น โอเค เพิ่มตัวเลือก pop-up เมื่อเข้าสู่ระบบ pop-up ที่แสดงหลังจากเข้าสู่ระบบจะมีตัวเลือกที่จะไม่แสดงโดยไม่มีข้อมูลใหม่ โอเค การแสดง pop-up บัตรผ่านฤดูกาล การทำเครื่องหมายในช่องไม่แสดงจนกว่าจะฤดูกาลหน้าจะป้องกันไม่ให้ pop-up แสดงจนกว่าจะฤดูกาลถัดไปจะเริ่มต้นขึ้น โอเค คลิกที่ไอคอนบัตรผ่านฤดูกาลที่ด้านล่างขวาของหน้าจอเพื่อดูข้อมูลเกี่ยวกับรางวัลฤดูกาล โอเค และการแสดง pop-up Mission Chain การทำเครื่องหมายที่ช่องไม่แสดงจนกว่าภารกิจถัดไปจะป้องกันไม่ให้ pop-up แสดงจนกว่าภารกิจถัดไปจะเริ่มขึ้น ดูข้อมูล Mission Chain ได้จาก Mission และ Go to Mission Chain ที่ด้านบนหน้าจอ โอเค ในส่วนของเงื่อนไขรางวัลและรางวัลรายวันผมขอไม่อธิบายนะ เพราะแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลย เราจะมาดูในส่วนของรางวัลคะแนนแล้วกัน 50 แต้มจะได้ Rare Decode 5 และ 100 Weapon อีก 10 กล่อง 150 แต้มจะได้ Point Unique Decode อีก 5 และ 200 Weapon อีก 10 กล่อง 250 แต้มจะได้ Bamboo Stay ถาวรและ Event Decode อีก 5 350 แต้มจะได้ Panda Nameplate 300 วันหรือ 10 เดือน และ Random -1 อีก 10 กล่อง 450 แต้มจะได้ Bamboo Font 300 วัน และ Class Decode อีก 3 500 แต้มจะได้ Transcendent Decode อีก 2 และ Event Decode อีก 8 550 แต้มจะได้ Transcendent Decode อีก 5 และ Class Decode อีก 7 600 แต้มจะได้เหรียญ Season Pass 100 เหรียญ และ 650 แต้มจะได้เหรียญ Season Pass 100 เหรียญเช่นกัน หรือบวกประมาณ2เลเวล ในส่วนของรายละเอียดส่วนนี้ผมขอไม่อธิบายกัน เพราะว่าก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ส่วนนี้ข้ามไปได้เลย ต่อมาแจกอาวุธคลาสสิก เงื่อนไขรางวัลก็จะไล่ตาม step เลยนะ 1x จะได้ Rare Decode อีก 5 และ 50 Weapon อีก 1 กล่อง ก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆเลย คูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 คูณ 5 คูณ 6 คูณ 7 คูณ 8 ก็จะไล่ตามลำดับเลยนะ โอเค รายการ Advanced Weapon Selection Box Content เลือก 1 จาก 3 รายการก็จะมีดังนี้ Hunting Dagger Refined ถาวร PP19 Bison Refined ถาวร และ Keycase 2 Refined ถาวร ส่วนรายละเอียดก็จะมีดังนี้ สามารถรับรางวัลได้เพียงวันละครั้งต่อบัญชีเท่านั้น แต่กล่องเลือกอาวุธขั้นสูงที่ไม่ได้ใช้งานทั้งหมดจะถูกลบออก ระหว่างการบำรุงรักษาวันที่ 30 เมษายน ปี 2024 ตามนี้ ในส่วนของ Random Route Event แผนที่ที่ใช้ได้ก็จะมีดังนี้นะ จะมี Assault Italy แล้วก็ Vertigo เนาะ ส่วนรายละเอียดของ Random Route ก็ผมขอไม่อธิบายกันเพราะมันเยอะเกิน จริง ๆ มันเป็นพวกเกี่ยวกับในแต่ละรอบว่าจะได้อะไรมาบ้างอย่างเช่น LM Legend God O Day อะไรพวกนี้ ส่วนนี้ผมขอไม่อธิบายอะไรมาก ข้ามไปเลย ในส่วนของกิจกรรมโบนัสแยกส่วนผมขอไม่อธิบายนะก็แทบจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะเราแทบจะไม่ได้ใช้โบนัสแยกส่วนเลย ในส่วนของอุปกรณ์ล็อกอินก็เหมือนเดิมล็อกอินถึง 5 วันจะได้ปืนปิโน 20 วัน 10 วันได้เนกิ NG7 เนแกก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆนะส่วนนี้ แต่จะมีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ กิจกรรมเฉลิมฉลอง Steam SBS First และวงเล็บ 2 ซึ่งยังงงว่าคืออะไรเหมือนกัน เริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน ล็อกอินเป็นเวลา 10 นาทีระหว่างกิจกรรมเพื่อรับรางวัล รางวัลก็จะมีบัตร Transcendent Weapon Pass ให้ใช้ถึง 14 วันด้วยกัน ในส่วนของโปรโมชั่น Transcendent Weapon Gusto เนาะ อัตราดอกก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลย Premium Decode 3%และ Decode ธรรมดาอีก 3%ส่วนของ Detail Gusto ก็ขอไม่อธิบายแล้วกัน โอเค หัวข้อต่อมา Gusto รับประกันแจกก็เมื่อถึง 300 คะแนนเนาะก็จะการันตี ในส่วนของเกณฑ์รางวัลก็แทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แต่จุดที่สังเกตเลยนั่นคือ Premium Transcendent Decode ที่ไม่ได้ใช้งานทั้งหมดจะถูกลบออกและแทนที่ด้วยแต้ม 500M ในระหว่างการบำรุงรักษาเซิร์ฟเวอร์ในวันที่ 30 เมษายน ปี 4 ต่อมาการแก้บั๊กอื่นๆ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้เนาะก็จะมีสินค้าในช็อปแล้วก็ในหน้าแนะนำได้รับการอัปเดตแล้วโอเค แก้ไขปัญหาในโหมด Random Loot Zombie Hero ที่อนุญาตให้ใช้ Firebomb เมื่อไม่ควรใช้งานได้โอเค เปลี่ยนข้อมูล Browser Studio ในโหมดการสร้างสตูดิโอเพื่อแสดงข้อขัดแย้งแม้มีบล็อกขนาดเล็กก็ตาม แก้ไขปัญหาที่การฆ่า Bomber Zombie ในโหมดสตูดิโอที่มีโอกาสเล็กน้อยที่จะส่งคุณกลับไปที่ล็อบบี้ แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนสีแบบอักษรเมื่อยกเลิกการทำเครื่องหมายในช่อง ใน UI โอเค แก้ไขปัญหาที่ไม่สามารถรับของขวัญจากเพื่อนได้เมื่อเปิดใช้งานการตั้งค่าอนุญาตเฉพาะเพื่อนและครอบครัวเท่านั้น แก้ไขปัญหาที่มีรูปปรากฏในกระโปรงของ Transcendent Weapon Class เสี่ยวมิ่ง แก้ไขปัญหาการเพิ่มน้ำหนักไม่สามารถใช้งานได้ทันทีในโหมดที่ซ่อน แก้ไขปัญหาที่เอฟเฟกต์จะซ้อนกันเมื่อเตรียมชิ้นส่วนเพิ่มสุขภาพในโหมดที่ซ่อน และแก้ไขปัญหาที่เมนูแบบเลื่อนลงหน้าต่าง ทดสอบชิ้นส่วนจะปิดโดยอัตโนมัติเมื่อมีการชาร์จกระสุนพิเศษในโหมดที่ซ่อน โอเค ก็ patch note มีประมาณนี้นะสำหรับผมก็ขอตัวก่อนละกัน บ๊ายบาย